เอ็มบัปเป้กัปตันทีมชาติคนใหม่ยิง 2 จ่าย 1 ในเกมที่ฝรั่งเศสถล่มเนเธอร์แลนด์ 4-0 เกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม B นัดแรกนะครับทีมชาติฝรั่งเศสเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ก็เกมเมื่อคืนนี้ผมเจ้าถิ่นอย่างฝรั่งเศสครับมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 คีลิยันเอ็มบัปเป้ก็ประเดิมบทบาทกัปตันทีมชาติคนใหม่ในนัดแรกด้วยนะครับประสานงานแดนหน้าคู่กับทางด้านคิลินโกมองและรอนดอนโคโลมูอานีนะครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์ครับมาในแผนการเล่น 4-3-3 เฟอร์จิลฟานไดค์คุมแนวรับนะครับเมฟิสเดปายและสตีเฟนเบิร์กฮุยล่าตะข่ายนะครับ ผลการแข่งขันครับปรากฏว่าเกมเนี่ยจบแบบขาลอยเลยครับผมตาไก่ถล่ม เนเธอร์แลนด์ไป 4-0 นะครับโดยประตูแรกครับทางฝั่งของเจ้าบ้านได้จากทางด้านของคริสมันในนาทีที่ 2อูปาเมกาโนในนาทีที่ 8 และคีลิยันเอ็มบัปเป้เหมาคนเดียว2ประตูในนาทีที่ 21 กับนาทีที่ 88 นะครับ เท่ากับว่าในครึ่งแรกเนี่ยฝรั่งเศสยิงได้มากถึง 3 ลูกนะพอครึ่งหลังเนี่ยเกมอาจจะขาดไปแล้วเลยคงไม่ได้เน้นอะไรมากครับ มาได้ลูกปิดท้ายในนาทีที่ 88 จากคีลิยันเอ็มบัปเป้ครับเมื่อคืนนี้ก็โดดเด่นนะครับยิงคนเดียว 2 แล้วก็จ่ายไป 1 นะครับ แล้วก็ขอฝากข่าวอีกข่าวนึงนะครับผมในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคแต่งตั้งทางด้านโธมัสทูเคิ่ลเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วนะครับสัญญาจะอยู่ถึงปี 2025 นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ทางด้านของโธมัสทูเคิ่ลเนี่ย จะเข้าไปยกระดับทีมของบาเยิร์นมิวนิคได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องติดตามกันนะครับ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ